ก่อนที่เราจะไปตลาดนัดจตุจักรกันนะคะ ก็มาดูกันบริเวณหน้าเมโทรมอลล์ก็จะมี เสื้อผ้าขายนะ ลองมาดูเสื้อผ้าสวยๆมากเลยอะ นี่อยู่ตรงป้ายทางออก 1 ถนนกำแพงเพชร 2 แล้วก็ตลาดอตกเลยนะคะเพื่อนๆ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นเมโทรมอลล์ มาดูกันก่อนก็ได้นะ ก่อนที่จะไปตลาดนัดจตุจักร ออกมาจากรถไฟฟ้าใต้ดินกำแพงเพชรกันแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินกันไปต่อ เรามาดูตลาดนัดจตุจักรในปีใหม่ 2024 2024 กันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างค่อนข้างคึกคักมากเลย เพราะว่ามี นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยว
Buy one get one free.
อันนี้ก็เป็นตู้ฝากกระเป๋า Service Stock ไป เดินกันไป ไป เดินกันไปต่อ ไปเดิน มาถึงก็เห็นเสื้อผ้าสวยๆเลย มีเสื้อผ้าด้วย ข้างหน้านี้ก็จะเป็นพวกกำไลข้อมือ ของเหมือนของชำร่วยทั่วไปอ่ะ ค่อนข้างคึกคักอยู่นะสำหรับจตุจักรวันอาทิตย์ ก่อนจะไปก็มีนวดมีอะไรด้วย เดินต่อ โหแบบนี้สวยเนาะ เผื่อแบบใครๆชอบ แบบเนี้ย เอาวันนี้เทียนหอม เดินเข้ามาด้านในนิดนึง โอ้เจอกางเกงช้างด้วย เพราะเราก็ใส่มาเหมือนกัน ก็ณตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันบริเวณด้านนอกของตลาดนะคะสวนจตุจักรนะคะ ซึ่งวันที่BeeBieมาถ่ายก็คือตรงกับวันอาทิตย์นะซึ่งวันศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์เนี่ยมันก็จะเป็นตลาดนัด เสื้อผ้านะคะแฟชั่นต่างๆนะคะเราก็จะเห็นผู้คนหลากหลายนะคะ ประชาชนคนทั่วไปแล้วก็เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะคะเขาก็มาจับจ่ายซื้อนะคะใช้สอยกันนะคะมาซื้อเสื้อผ้ากันตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นเสื้อผ้าก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมนะคะสำหรับจตุจักรในปีใหม่ 2567 หรือว่าปี 2024 นะคะ ก็มีพวกกับคงกับข้าวก็วางขายกันอยู่ตามแถวๆนี้นะเพื่อนๆก็ลองมาดู survey กันนะคะว่า ทุกวันนี้จตุจักรเป็นยังไงบ้างแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นเขาขายกางเกงช้าง เพราะว่ายุคนี้ช่วงเนี้ย กางเกงช้างเนี่ยฮิตยอดฮิตมากๆเลยประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็อันนี้ก็จะเป็นร้านของคุณลุงนะคะ มาช่วยคุณลุงเขาอุดหนุนนะคะ สินค้านะคะ แล้วก็มีร้านของคุณยายเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ใกล้กับติดกับคุณลุงเลยประมาณ มากันต่อนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็มีรองเท้าขายเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีพวกเสื้อผ้าแนวแบบ so cute นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ราคาก็ค่อนข้างถูกด้วยนะคะ ย่อมเยาวมากมายนะคะ แล้วก็มีพวกแว่นตาก็มีนะแว่นตาขายก็มี เวลาที่เพื่อนๆใส่แบบแว่นกันแดดหรืออะไรเงี้ยเคสโทรศัพท์ข้างๆนะคะ แล้วก็มีพวกกระเป๋าเดินทางนะคะ เวลาที่เราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะใส่กระเป๋าเอาเสื้อผ้าเนี่ยใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้นะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าแบบลายมัดย้อมนะคะ แล้วก็มีเสื้อแบบแนวของ เขาเรียกว่าอะไรสกรีนเสื้อแนวของลิซ่าด้วยนะคะ เผื่อใครชอบนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบแนววินเทจที่เขาสกรีนเป็นลายเสื้อ มันมีความค่อนข้างสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาก็มาเดินเสร็จแล้วก็มาหาอะไรกิน อันนี้ก็จะเป็นสินค้าพวกของฝากต่างๆนะคะ เพื่อนๆประมาณนี้ นะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเป็น ร้านเคสโทรศัพท์นะคะ พวกสโมท็อกพวก iPhone พวกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋านะคะกระเป๋านี้สวยมากนะคะ ประมาณนี้เราลองมาดูกันนะคะ เผื่อใครชอบสไตล์ไหนแนวไหนอะไรยังไงนะคะ สวยมากเลยอะ แล้วสลักเขียนคำว่าไทยแลนด์อย่างเงี้ยฝรั่งค่อนข้างชอบ ตอนที่ระหว่าง BeeBie เดินมา BeeBie ก็เห็นฝรั่งเขาก็ซื้อไปอะแล้วก็ไปใส่นะ แบบเนี้ย ค่ะขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ค่ะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน ด้านในก็มีนวดมีอะไรด้วย ไป กระเป๋านี้ก็สวยนะ โอ้สวยอยู่นะเนี่ย เพื่อนๆมาดูร้านนี้ได้นะ แบบบางคนชอบสไตล์แบบโบฮีเมียนอย่างเงี้ย มีร้านกาแฟด้วยนะ ร้านกาแฟก็มี โอ้สวยนะผ้าคัตตอน อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้าคัตตอนนะเพื่อนๆ เนี่ยเราก็เดินมาตามเสาตามอะไรแบบเนี้ย ปะ โอ้มีเสื้อเชิ้ต ปะ ชุดแบบนี้มีเยอะมาก เราอาจจะ เดินมาประมาณส่วนนี้นะเพื่อนๆนะ เดินมาแค่นี้แหละ ป่ะเพื่อนๆเราไปเดินกันต่อ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นร้านนวดและอะไรแบบเนี้ย ประมาณเนี้ย
ใจเดียวอยากกินแซลมอน
ทำไม่ได้นอนหลองทะเลเลยนะ
เออพี่ก็ไม่เพื่อน
ป่ะ เดินต่อค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นโครงการ 22 ซอย 30/5 เพื่อนๆก็มาดูตามนี้นะ ถ้าใครชอบอะไรยังไงอ่ะ เพราะว่าบีบีก็ไม่รู้หรอกว่า ใครมีแนวไหนสไตล์แบบไหนบ้างที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีแค่เสื้อผ้า มันมีพวกของชำร่วย มีพวกกระโปรงกระเป๋า มีอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลย ดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกกระเป๋า โครงการ 20 นะคะ ซอย 27/5 นะคะ ก็เดินมาตรงนี้นะคะ ก็จริงๆเนี่ยบีบี้ก็อยากจะไปเดินให้มันครบทุกโครงการ แต่มันเหนื่อยเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ร้อนมากนะคะบีบี้ก็มาหาซื้อของที่จตุจักรแล้วก็อยากจะมาถ่ายบรรยากาศให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ อาจจะมีทั้งคนต่างชาติก็มาดูบีบี้เหมือนกันนะเขาก็เข้ามาดูเราก็อยากจะถ่ายให้พวกเขาได้เห็นว่าจตุจักรณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างอยากจะบอกว่า very hot มาก นะคะร้อนแบบสุดๆเลยนะคะจะบอกซอยเนี้ยค่อนข้างเงียบเหงามากเลยเนาะแต่เดินไปไหนมาไหนก็มีแต่ foot massage foot massage leg massage อะไรอย่างเงี้ยคือการนวดนี่คือฝรั่งชอบมากแล้วบีบี้ก็นวดเหมือนกันนะคะก็เหนื่อยเนาะเราเดินทั้งวันนะนะอาชีพเราก็คือเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมเพื่อนๆมันก็ต้องคลายเส้นนวดบ้างแล้วก็พวกนักท่องเที่ยวที่ต้องการความ relax ความผ่อนคลายอย่างเงี้ยเขาก็แบบอยากจะมานวดเพื่อให้มันคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยซอยนี้ก็จะมีเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะมีทั้งของคุณผู้ชายนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของคุณผู้ชายนะมีกระโปรงกระเป๋าด้วยเวลาไว้ใส่ของนะแล้วก็เสื้อผ้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของผู้ชายหมดเลยนะโซนนี้นะคะมันก็มีขายทั้งผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะเพื่อนๆก็ลองดูอะค่ะไปตรงไหนมาไหนก็มีเยอะแยะไปหมดนะคะประมาณนี้ค่ะ คือมาเห็นชุดนี้นะคะก็โอ้โหเซ็กซี่จังเลยนะจ๊ะแหมชุดกีฬาใช่ไหมจ๊ะ <laughs> เออเนาะป่ะเดินไปต่อค่ะ
เขาก็มีอันนี้ โอ้โหเดอะมอลล์แล้วไปต่อกันที่เซ็นทรัล
มาต่อกันนะคะเพื่อนๆ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นกางเกงยีนนะคะ แล้วก็มีร้านกระเป๋าด้วยนะคะอู้สวยงามมากนะคะ เป็นกระเป๋าแบบแนวแฟชั่นแฟชั่นวัยรุ่นแบบคิคุคิคุนะคะ ร้านนี้เลยต๊อกต๊อกไทยแลนด์นะคะ สวยมากๆนะคะ ลองมาดูกันเผื่อมีใครชอบ คือโดยส่วนใหญ่อะที่จตุจักรอะมีพวกเสื้อลายๆแบบนี้ขายเยอะมาก เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขาอะชอบใส่อะไรแบบนี้ อย่างฝรั่งอะที่เขามาซื้อพวกลายแบบลายดอก ลายช้าง อะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะขายดีอย่างมากนะคะ เสื้อแนวนี้ก็เป็นเสื้อแนวแบบน่ารักน่ารักนะคะแนวนี้ก็ดูดีขึ้นมาบ้างนะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกคุณหนูใส่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีพวกเสื้อสกรีนแบบลายช้างกระทิงแดงนะคะ แล้วก็ตามนี้เลยนะคะ เป็นแนวแบบวินเทจวินเทจวัยรุ่น ต่อมาก็มีพวกไส้กรอกมีกับข้าวขายนะคะ ไม่ได้เป็นเพียงแต่เสื้อผ้าเท่านั้นนะคะ โห เราเดินมาเยอะแยะมากนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆต้องเดินมาเดินดูเองอะนะ
มีน้ำมะพร้าวด้วย
ลองมาเดินดูเองนะคะ บีบี้ก็ไม่รู้ที่จะพูดอย่างไรนะคะ นี่ก็มีพวกเสื้อน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ถ้าอยากจะมาซื้อแถวนี้ก็มีนะคะ ราคาถูกเหมือนกันนะคะ ลองมาดูเพื่อนๆบีบี้บอกไม่ถูกนะคะ ของเล่นก็มีเนี่ย มันมีหลายอย่างเลยอะที่เราเดินกันมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นพวกชุดแสกแนวเนี้ยถนนข้าวสารก็จะขายเหมือนกันนะคะ เราก็จะเห็นแนวถนนข้าวสารขายแบบนี้เลยนะคะ
ไปซื้อให้แม่เราสักตัว
ก็สวยงามมากนะคะสำหรับผู้หญิง
ปะ
แล้วก็มีพวกเสื้อแนวแบบนี้เยอะแยะมากมายนะคะ ลองมาเดินดูกันค่ะ ต่อมาก็เป็นร้านหมวกนะคะ มีหมวกด้วยนะคะ เพื่อนๆลองมาดูกันนะคะ ป่าเดินกันไปต่อนะคะ จริงๆเนี่ยจตุจักรนี่มันมีหลายโครงการมากนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสะดวกนะคะ หรือว่าชอบอะไรแบบไหน ซึ่งบีบี้ก็ไม่ทราบเนาะลองมาเดินดูนะคะเขาก็จะมีคู่มือนะคะ หาดูในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ นี่อันนี้ก็เป็นกระเป๋าลายช้างลายอะไรแบบนี้ด้วย คือส่วนใหญ่เขาขายลายแบบนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะจตุจักรมันอารมณ์แนวมันจะไม่เหมือนกับประตูน้ำเนาะถ้าบีบี้ไปประตูน้ำอ่ะบีบี้ยังพอได้บ้าง แต่ถ้าบีบี้มาตรงนี้บีบี้ก็ได้พวกกางเกงช้าง เพราะว่าบีบี้ใส่กางเกงช้างอยู่แล้ว เป็นคนที่ชอบใส่อะไรแบบนี้มันดูสบายๆอะนะคะ เวลาที่ออกมาถ่ายคลิป ถ่ายทำรายการอะไรแบบนี้บีบี้ก็ใส่พวกขายาว แล้วก็ใส่เสื้อกัน แขนยาว เพราะว่าเราต้องป้องกันแดดใช่ไหมแล้วก็หมวกอะไรอย่างเงี้ยบีบี้ก็เลยมาหาซื้ออะไรที่ในจตุจักรนี้ อันนี้ก็มีกระเป๋าด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆลองมา ดูกระเป๋ากัน นะคะ เดินมาก็เห็นเสื้อผ้าเยอะแยะมากเลยนะคะ อันนี้เหมาะกับ คุณมาดามอ่ะ มาดามก็ไม่แปลกที่ฝรั่งเดินมา อุ๊ยน้องแมว เมียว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  เดินออกกันมาต่อนะคะ เพื่อนๆก็บริเวณนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีแดด นะคะ ไม่ได้เหมือนอยู่ในร่ม คืออยากจะบอกว่าอากาศร้อนมากนะคะ <laughs> คือแบบถ้าเพื่อนๆมาก็ต้องพกร่มกันมาด้วยนะ หรือไม่ก็ทาครีมกันแดดนะคะ แล้วก็โปรดระวังทรัพย์สินของตัวเองด้วยนะคะ ปาเราก็มาเดินกันต่อตรงนี้นะคะ เราเห็นคนฝรั่ง คนจีน คนเกาหลี ญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างเยอะมากนะคะที่นี่ก็เป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวต่างชาติต่างก็มากันนะ ป่ะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นพวก อาหารนะคะ มีอาหาร มีอะไรแบบนี้ด้วยนะ เพื่อนๆก็ลองมาหาซื้ออะไรทานกัน หิวน้ำร้อนๆอย่างเงี้ย ก็มาหาซื้อโค้กดื่มได้ ซื้อไอศกรีมมานั่งทานให้มันเย็นชื่นใจ แล้วก็ค่อยไปเดินหาซื้อของซื้ออะไรกันต่อนะ เดินกันมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดินมาต่อกันตรงนี้นะคะสำหรับ ถ้วยนะคะ นี่เพื่อนๆนึกถึงใช่ไหมเวลาที่เราทำขนมถ้วยมีอะไรแบบนี้โอ้ตรงนี้มีลายเซรามิกค่อนข้างเยอะมากลองมาดูกัน
โอ้โห เข้าใจทำนะเนี่ย
โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ตลาดนัดจตุจักรนะคะ ก็ขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าที่ตึกแดงนี้ค่ะ เจอกันนะคะ